เราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทีมจากรพสตอสมนะครับสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอนะครับ
ประชากรของปราจีนบุรีทั้งหมดอยู่ประมาณ 500,000 คนนะครับ ซึ่งเราวางเป้าไว้ 70% ก็คือประมาณ 350,000 คน 800 โดสนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นในส่วนของ บุคลากรด่านหน้าและเจ้าที่สาธารณสุขเราเนี่ย จำนวน 800 โดส ซึ่งเราจะมี
นะครับท่านรับบุคลากรทางการแพทย์อสม นะครับก็วันนี้เป็นวัน เรื่องดีวันหนึ่งนะครับ เราจะมีการฉีดวัคซีน นะครับ การพบปะสังสรรค์กันเนี่ยเมื่อเรามีการดื่มกินกันนะครับ เราก็จะมีการถอดแมสนะครับดื่มกินกันนะครับ โอกาสที่นี้นะครับ ก็ขอแบบประเพณีไทยนะครับ เราออกคำสั่ง นะครับ ในการที่จะ สรงน้ำพระ
ท่าน ดูขั้นตอนของการฉีดวัคซีนขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนเชิญ ใช่นะครับ เราก็จะมีแพทย์พิจารณาว่ากรณีที่ใช่แล้วเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้หรือไม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอ จุดที่ 4 จะเป็นจุดรอฉีดวัคซีนครับโหลดไลน์แอปพลิเคชันไลน์หมอพร้อมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าอย่างนี้ฮะคือวัคซีนของอภัยภูเบศรไอ้ของปราจีนเนี่ยมี2ล็อต กลุ่มที่1นะครับ ครับผมฮะ ครับ แล้วก็มา station ฉีดครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ของจังหวัดปราจีนบุรีของเราเลยทีเดียวนะครับ
ฉีดได้เลยครับ เก็บภาพนะฮะ ถ่ายภาพซ้ำไม่ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่าน โอเคครับนี่ก็บุคลากรสาธารณสุขทุกระดับนะครับโอเคนะพร้อมยังนะครับพร้อม ไป station ต่อไปนะครับ ตอนฉีดเนี่ยเราจะสามารถได้รับบริการที่เร็วและจองวันได้ด้วยนะผ่านไลน์หมอพร้อมนะครับ ครับ งั้นผมไปบรรยายต่อนะครับ ครับ ใช่แล้วก็ฉีดที่ล็อตไหน serial number เป็นแบบไหนนะครับรบกวนพี่ตุ้ยโชว์ท่านผู้ว่าหน่อยครับ ครับ ครับ
ของแผนกให้นะคะ ถ้าเป็นฮอตไลน์สายด่วนก็จะมีเบอร์โทรให้ด้วยนะคะ แล้วก็
เรียนเชิญท่านผู้ว่า ครับ ทีนี้กรณีที่ไม่มีตัวเองบันทึกอาการตัวเองได้ กรณีที่มีอาการผิดปกติเราจะ
ครับระบบการติดตามอาการภายหลังได้รับวัคซีนจะมีตามใน3ครั้งนะครับ ก็คือวันที่ 1 หลังจากฉีดวันที่ 7 แล้วก็วันที่ 30 นะครับ กรณีที่มีไลน์มีแอปหมอพร้อมมันจะเด้งเตือนโดยอัตโนมัตินะครับ กรณีที่ประชาชนทั่วไปที่ไม่มีแอป เรามีระบบการติดตามก็คือเราจะให้รพสตอสม ติดตามคนที่ฉีด นะครับ เพราะว่าการที่ฉีดวันนี้เราจะมีฐานข้อมูล ซึ่งเราสามารถที่จะออกรายงานได้วันต่อวัน เราสามารถจะรู้
กรณีที่นี่ของทีมของโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ครับมาสังเกตครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางค่ายจักรพงศ์จะไปฉีดเท่าไหร่10โดสใช่ไหมผมถูกไหมฮะ10โดส
กลุ่มที่ติ๊กว่า ใช่ ที่เราเคยคุยกันว่ามันจะเริ่มมีปัญหา ใช่ระบบ